สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KGR Killer Game Review ครับผม ยูจีนิเตอร์ วันนี้จะผมจะมารีวิวเกม Cyber Action สาม Mario Neko นั่นเองครับ มาเริ่มกันเลย ยังจำ Moonwalk ได้ครับ เอ้ย เฮ้ย คันคันเกาก่อน เอ้ย ดีมากพวก เอ้ย เยอะเยอะเยอะ what's up Yeah no จำไว้นะครับ อืม เฮ้ย ทำอะไร ไม่ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลูกผู้ชายอดทนได้ ตึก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  เว้ย โถ่เว้ย ตึกตึกตึกยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นั่น ผมแหลมแล้วครับ อุ้ย อีกแล้ว นั่น ตายคู่ คุณเขาเป็นซุปเปอร์ไซย่าเปล่าคะเนี่ย นั่น ติดอยู่ตรงนี้วะ อีกแล้ว เออ คือชาติก่อนผมไปไปทำอะไรเดือดร้อนคุณหรือเปล่าครับ เอ๊ผ่านแล้วครับ เอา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 มิสเตอร์เตอร์โก้ครับ เดินหนี ไม่มีมารยาทเลยคนดูสาทัก เออ ไม่โย เฮ้ย เกียร์ทำใช้ชนะ ตายอยู่แล้ว อืม เมื่อไหร่จะถึงตรงนั้นสิ อ่า ตึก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 นั่น ไอตัวนี้มันยังไงวะ อยากรู้เหมือนกันมันเดินยังไงวะ โอเคยบเออตึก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  เย็บ อี you must see now เอ้ย no no ว้า เกิดเกิดเกิด ไม่ได้แดกเออเอ้ย ลื่นลื่นลื่น อ้าว เออรายการต่อไป เค จี อาร์ นะครับ ผมจะมาสอนโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมวิธีดาวน์โหลดนะครับ ชื่อโปรแกรม Bandicam นะครับ หรือโลโก้ที่อยู่ด้านบนวิดีโอนี้ครับ นั่น นะครับ Bandicam เป็นโปรแกรมที่ดีโปรแกรมนึงครับ สามารถย่อและขยายได้ครับ เดี๋ยว คลิปหน้า ผมจะมาทำให้ดูนะครับ คลิปนี้ของ Mario Neko ก่อนนะครับ เออ อ้าวลื่น เกมนี้มันยังไงวะ เอออุ้ยเกือบเกือบ นั่น ทำไมมันโดดไม่ขึ้น เปิดนั่น ไปทางไหนไม่ได้เลย อืม อืม ขอจบรายการเพียงนี้ครับ มันเริ่มกวนแล้ว ขอบคุณครับ